เทือกเขาภูพานมีการค้นพบ การตั้งที่อยู่อาศัยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคประวัติศาสตร์ เข้าสู่ยุคทวารวดี เข้าสู่ยุคขอม ยุคล้านช้างตามลำดับ วันนี้ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านมาชมความสวยงามของใบเสมายุคทวารวดี ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบ เป็นกลุ่มใบเสมาที่ยังมีความสมบูรณ์ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย อยู่ณอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ติดตามไปพร้อมกันครับ
เพิ่นพบมานี่ประมาณสองปีแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ครับพบค้นพบแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามพุ่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมาบูรณะใหม่มาอันขุดค้นนี่ประมาณสองปีมาเนี่ยครับ
อืม
แล้วบัดนี้ขุดแล้วเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็เลยลง TikTok ลงกันไทยอันเฟซลงเฟซนะครับ
อืมก็เลยคนก็เลยรู้จักกว้างขึ้นเนาะ
ครับมันก็
แต่เมื่อก่อนเนี่ย ก็เห็นเป็นแบบนี้อยู่แล้วแม่นบ่ครับหรือว่า
ครับแต่ก่อนเห็นเป็นแบบนอนอยู่ตามรูปนั่นแหละครับตามอันที่รูปเพิ่นถ่ายไว้น่ะ
นอนอยู่หรือว่าล้มอยู่ อืม
เพิ่นที่มันเอามาติดใส่ป้ายไว้นะ
เพิ่นก็เลยมาบูรณะเนาะ
ครับ
จากการสำรวจทางโบราณคดี สำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่น พบมีการปักใบสีมา รูปทรงกีบบัวซ้อนกันสามใบ เป็นกลุ่มใบสีมาที่มีขนาดใหญ่ มีความสูงประมาณสามเมตร ถือว่าจุดนี้ เป็นแหล่งที่พบใบสีมา ที่มีความสมบูรณ์ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ใบสีมานี้ ปักไว้เพื่อแสดงอาณาเขตของศาสนสถาน เนื่องในพุทธศาสนา พบมีการสลักเรื่องราวในพุทธประวัติ ไว้บนใบสีมา มีความปราณีตงดงาม แม้จะมีบางใบ ที่ภาพสลักได้ลบเลือนหายไปตามกาลเวลา จากข้อมูลของสำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่น จุดที่พบใบสีมานี้ ในอดีตเป็นพื้นที่ป่ารกร้างว่างเปล่า มีลักษณะเป็นเนินดินขนาดใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการเข้าไปสำรวจ พบใบสีมาโผล่อยู่เหนือพื้นดินประมาณ แปดถึงเก้า ใบ บางใบมีการแตกหักชำรุด พบเศษหินทราย แตกกระจายอยู่โดยรอบ ซึ่งเกิดจากการไถพรวนดินของเกษตรกร เพื่อใช้พื้นที่ทำการเพาะปลูก จากการสังเกต บริเวณเนินดินที่มีการพบใบสีมา พบว่าตรงกลาง มีลักษณะเป็นเนินดินสูง สำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่น ได้ให้ความเห็นว่า จุดนี้คือจุดศูนย์กลางของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักศิลปากรที่ แปด ขอนแก่น ได้เข้ามาดำเนินการค้นคว้า ข้อมูลหลักฐานทางโบราณคดีอีกครั้ง จากการขุดค้นในครั้งนั้น พบว่ามีใบเสมาหินทราย ปักอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบ ลักษณะการปักใบสีมาเป็นการปักไว้แปดทิศ และแต่ละทิศมีการปักซ้อนกันสามใบ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อเดือนเมษายน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ได้เข้าดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์และพัฒนาอย่างจริงจังอีกครั้ง โดยได้ดำเนินการปรับตำแหน่ง และจัดวางใบเสมา ที่ทรุดเอียงให้อยู่ในตำแหน่งเดิม รวมถึงประกอบชิ้นส่วนของใบสีมา ที่แตกหัก ให้กลับเข้าตำแหน่งเดิมอีกครั้ง มีการปรับแต่งบดอัดพื้นดิน ส่วนที่เป็นฐานรากของใบสีมา เพื่อให้ใบสีมามีความมั่นคง สำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่น ยังมีการขุดพบใบสีมาที่มีลักษณะเดียวกันนี้อีกหลายจุด เช่น พบใบเสมา ณ วัดโนนศิลาอาด บ้านหนองกาลืม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้มากนัก การขุดพบใบสีมาในหลายๆจุดของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ถือเป็นอีกหลักฐานที่จะสามารถยืนยันความยิ่งใหญ่ของแหล่งวัฒนธรรมสีมา บนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท วัดพระพุทธบาทบัวบานจังหวัดอุดรธานี มีการขุดค้นพบใบสีมา เริ่มตั้งแต่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี พบเรื่อยไปจนถึงจังหวัดหนองบัวลำพู มีทั้งหมด สามสิบสาม จุด จากการลงพื้นที่สำรวจ ยืนยันได้ว่า ดินแดนแห่งนี้ในอดีต เป็นเมืองยุคทวารวดี ที่มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด